รายวิชาการคิดสร้างสรรค์ กระบวนการของความคิดสร้างสรรค์ ทอร์แรนซ์ ปี 1965 ได้กล่าวถึงกระบวนการคิดสร้างสรรค์ เป็นกระบวนการของความไวต่อปัญหา หรือสิ่งที่บกพร่องหายไปแล้ว จึงรวบรวมความคิดตั้งเป็นสมมติฐาน เพื่อเป็นแนวคิดและแนวทางใหม่ต่อไป โดยกระบวนการแก้ไขปัญหาเชิงสร้างสรรค์หรือ Creative Problem Solving แบ่งออกเป็นขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ ขั้นที่ 1 พบความจริงหรือ Fact Finding เริ่มตั้งแต่เกิดความรู้สึกสงสัยหรือกังวลใจ มีความสับสนวุ่นวายเกิดขึ้นในจิตใจ แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไร ซึ่งจะต้องพยายามตั้งสติและพิจารณาดูว่า ความยุ่งยากวุ่นวาย สับสน หรือสิ่งที่ทำให้กังวลใจนั้นคืออะไร พิจารณาจากหลากหลายสาเหตุ หรือหลากหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อความกังวลใจนั้น ขั้นที่ 2 พบปัญหาหรือ problem finding เมื่อได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว พิจารณาอย่างถี่ถ้วนในขั้นตอนที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนนี้จะต้องสรุปว่าความกังวลใจ สับสนวุ่นวายใจนั้น คือการมีปัญหาเกิดขึ้น เป็นการค้นพบปัญหาที่แท้จริงว่าคืออะไร อาจต้องจัดลำดับความสำคัญของปัญหา และเลือกปัญหาที่สำคัญมาพิจารณา ขั้นที่ 3 ตั้งสมมติฐานหรือ idea finding เมื่อรู้ว่ามีปัญหาเกิดขึ้น จะต้องพยายามคิดตั้งสมมติฐานเพื่อแก้ไขปัญหา โดยรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เพื่อนำไปใช้ในการทดสอบสมมติฐานขั้นต่อไป ในการตั้งสมมติฐานจะต้องคิดทบทวน เพื่อให้ได้แนวทางแก้ไขปัญหาไว้หลาย ๆ แนวทาง ขั้นที่ 4 พบคำตอบหรือ solution finding เป็นการพบคำตอบจากการทดสอบสมมติฐานที่ได้หลากหลายแนวทาง โดยขั้นตอนนี้จะต้องพิจารณาแนวทางที่ดีที่สุดเพียงแนวทางเดียว หรืออาจพิจารณาหลากหลายแนวทาง แล้วจัดลำดับความสัมพันธ์และความสำคัญ โดยวิธีการที่ดีที่สุด แก้ไขไปก่อนในลำดับแรก และค่อยๆ พิจารณาหลากหลายวิธีการที่สำคัญ หรือสัมพันธ์ลำดับรองลงมา ขั้นที่ 5 ยอมรับผลจากการค้นพบหรือ acceptance finding เป็นการยอมรับคำตอบที่ได้จากการพิสูจน์เรียบร้อยแล้ว ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาให้ได้สำเร็จได้อย่างไร และต่อจากจุดนี้ไป การแก้ปัญหาหรือการค้นพบยังไม่จบลง แต่ที่ได้จากการค้นพบนี้ จะนำไปสู่วิถีทางที่ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ต่อไป ไวแกน ปี 1971 ได้เสนอแนวคิดกระบวนการสร้างสรรค์ไม่จำเป็นต้องดำเนินทีละขั้นตอน โดยทั่วไปแล้วจะเป็นไปตามลำดับขั้นและกระบวนการสร้างสรรค์ ประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆ 5 ขั้นตอน ดังนี้ 1. ขั้นวิเคราะห์ปัญหา เป็นการทำความเข้าใจกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น หาสาเหตุและปัจจัยของปัญหาว่าเกิดจากสิ่งใด เพื่อต่อไปจะเชื่อมโยงสู่กระบวนการแก้ไข 2. ขั้นการปฏิบัติ เป็นกระบวนการคิดทดลองแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ด้วยแนวทางที่ได้หาไว้ บนพื้นฐานของทฤษฎีหรือหลักการต่างๆมารองรับ เพื่อเชื่อมโยงสู่กระบวนการแก้ไขปัญหา 3. ขั้นความคิดติดชั้น เป็นการหาข้อสรุปทางความคิดว่า จากผลที่ได้ปฏิบัติไปแล้วนั้น ได้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร มีปัจจัยนำเข้าใดที่ส่งผลต่อกระบวนการปัญหา หรือกรณีศึกษา แล้วท้ายที่สุดจะส่งผลอย่างไร 4. ขั้นเกิดความกระจ่าง เป็นการตกผลึกทางความคิด และสรุปตัดสินใจอย่างแน่นอนแล้วว่า จะดำเนินการอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหา เป็นขั้นที่ได้ภาพของความสำเร็จออกมา 5. ขั้นพิสูจน์ เป็นการดำเนินการตามสิ่งที่ได้วางแผนไว้ เพื่อให้ได้ผลการปฏิบัติออกมาอย่างที่วางแผนไว้ในตอนต้น และพิสูจน์ว่าความคิดที่ได้วางแผนไว้นั้นสามารถเป็นจริงได้ แอนเดอร์สัน ปี 1957 กล่าวถึงขั้นตอนของการคิดสร้างสรรค์ไว้ว่าประกอบด้วย 6 ขั้นตอนดังนี้คือ 1. มีความสนใจ ในที่นี้หมายถึงบุคคลที่เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ จะต้องสนใจจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ต้องการ ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ด้วยใจจริง ไม่ใช่ถูกบังคับให้ต้องสนใจกับสิ่งนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น นักฝึกหัดแต่งเพลง หากถูกบังคับอาจไม่สนใจในการแต่งเพลง ทำให้ได้ผลลัพธ์คือเนื้อเพลงที่ไม่มีคุณภาพ แต่งเสร็จแล้วคนไม่อยากฟัง เนื่องจากถูกบังคับ ขณะที่ผู้ที่สนใจในการแต่งเพลงหรือมีใจรักในการแต่งเพลง จะแต่งเพลงได้ออกมาน่าชื่นชมมากกว่าเป็นต้น ดังนั้นจึงต้องเกิดความสนใจเป็นอันดับแรก เพื่อจิตใจจะได้จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นๆให้มากที่สุด เมื่อเกิดความสนใจแล้วจะทำให้รักที่จะทำอย่างตั้งใจ 2. รวบรวมข้อมูลต่างๆ เป็นการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีลักษณะดั่งขั้นตอนการเตรียม และรวบรวมข้อมูลของออสบอร์นที่กล่าวไว้ข้างต้น เพียงแต่จะไม่เน้นการจัดเตรียมข้อมูล แต่เน้นที่การรวบรวมข้อมูลให้มีความหลากหลาย และตรงกับสิ่งที่ต้องการ 3. ไตร่ตรองถึงการวางแผน เป็นการคิดใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วน คิดซ้ำไปซ้ำมา ว่าข้อมูลที่ได้มานั้นจะต้องนำมาทำอะไรต่อไป เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ คือได้ผลลัพธ์ที่เกิดจากการเพิ่มเติมความคิดสร้างสรรค์ลงไป ทั้งนี้จะต้องมีขั้นตอนอย่างชัดเจน 4. เกิดจินตนาการ เป็นการเพิ่มเติมความคิดเพ้อฝันบนพื้นฐานของความเป็นไปได้ลงในแผนการที่ได้วางไว้ในขั้นตอนก่อนหน้านี้ การเพิ่มความคิดที่เป็นไปได้และไม่ได้ลงไปนั้นจะช่วยทำให้กระบวนการออกนอกกรอบที่เรากำหนดขึ้นในตอนแรก หลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเติมจินตนาการลงไปจะทำให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆที่คาดการไม่ถึง ดังนั้นการคิดเพิ่มเติมจินตนาการลงไปในกระบวนการทำกิจกรรมใดๆจะส่งผลดีต่อผลลัพธ์แต่ทั้งนี้ต้องตั้งอยู่บนความปลอดภัยไม่ทำให้เกิดความเสียหายหรือเดือดร้อนตนเองและผู้อื่น ขั้นตอนนี้อาจกระทำได้หลายๆรูปแบบหรือหลายๆแนวคิดเพราะเป็นเพียงแนวคิดที่ออกแบบไว้ในระบบความคิดเท่านั้นอาจร่างออกมาในกระดาษหรือโครงร่างที่เกิดจากการวาดเพื่อให้ได้รูปที่มีลักษณะใกล้เคียงหรือเหมือนกับความคิดซึ่งสามารถร่างออกมาได้หลากหลายเพราะเป็นการรวบรวมข้อมูลที่มีให้อยู่ในลักษณะของจินตนาการเพื่อคัดเลือกในขั้นตอนต่อไป 5. สร้างจินตนาการออกมาให้เห็นจริงเป็นการนำจินตนาการที่ได้ร่างขึ้นในขั้นตอนก่อนหน้านี้มาจัดกระทำให้เกิดเป็นชิ้นงานจริงหรือเกิดเป็นกระบวนการหรือขั้นตอนจริงทั้งนี้ต้องประเมินถึงความคุ้มค่าในการคิดค้นและประดิษฐ์ขึ้นด้วยว่ามีจุดคุ้มทุนกับการเสียแรงคิดหรือไม่ 6. รวบรวมความคิดเป็นการนำสิ่งที่ทำได้มารวบรวมเป็นคลังผลลัพธ์ผนวกความคิดสร้างสรรค์เพื่อในอนาคตใครต้องการข้อมูลสามารถนำไปใช้ได้ในทันที จุงส์ ปี 1963 กล่าวถึงกระบวนการคิดสร้างสรรค์ว่าจะต้องประกอบไปด้วย 1. คิดรวบรวมข้อมูล เป็นการพิจารณารวบรวมข้อมูลทั้งที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องจากแหล่งข้อมูลต่างๆทั้งจากเทคโนโลยีสารสนเทศและจากแหล่งการเรียนรู้อื่นๆ 2. กระบวนการใช้วัตถุดิบ เป็นการนำข้อมูลที่รวบรวมมานำมาเรียบเรียงเพื่อให้ได้กระบวนการที่เหมาะสมและคิดค้นกระบวนการใหม่ๆหรือคิดค้นเพื่อให้ได้สิ่งใหม่ๆเพื่อนำมาใช้ในการดำเนินการในกิจกรรมที่กำลังจะต้องปฏิบัติ 3. ทำใจให้ว่าง ขณะดำเนินการในขั้นกระบวนการใช้วัตถุดิบจะต้องมีสติและสมาธิกับการดำเนินการรวมถึงพิจารณากระบวนการใช้วัตถุดิบให้เป็นไปตามขั้นตอน 4. ยูเรกาเป็นขั้นสรุป สิ่งที่ดำเนินการว่าวิธีการใดมีประสิทธิภาพมากที่สุด เพื่อสุดท้ายได้ข้อสรุปที่แท้จริงที่สามารถนำไปเล่าหรือบอกต่อให้เกิดการยอมรับได้ 5. วิพากษ์วิจารณ์เป็นการนำขั้นตอนต่างๆที่มีประสิทธิภาพไปใช้ปฏิบัติจริงทั้งนี้ต้องยอมรับกับผลสะท้อนกลับจากผู้นำไปใช้หรือผู้เกี่ยวข้องว่ามีผลเป็นเช่นไรทางด้านปริมาณและคุณภาพ สรุปแล้วกระบวนการคิดสร้างสรรค์ประกอบไปด้วยขั้นตอนต่างๆได้แก่ 1. รวบรวมข้อมูลเป็นการจัดเตรียมข้อมูลจากหลายๆแหล่งข้อมูลทั้งที่เกี่ยวข้องโดยตรงหรือเป็นข้อมูลที่มีส่วนเกี่ยวข้องบางส่วนนำมาเป็นปัจจัยนำเข้าเพื่อค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆที่ต้องการ ทั้งนี้จะต้องเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ 2. วิเคราะห์ปัญหา เป็นการพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นว่า ขณะนั้นมีปัญหาใดเกิดขึ้น และเกิดขึ้นเพราะสาเหตุใดหรือปัจจัยใดที่ส่งผลทำให้เกิดขึ้น และจะแก้ไขปัญหานั้นๆ ไม่ให้เกิดขึ้น หรือพัฒนาสิ่งนั้นให้ดีขึ้นกว่าเดิมจะต้องทำอย่างไร ต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานบุคคลหรือสิ่งใด จะต้องใช้ทรัพยากรใดเพื่อเป็นส่วนช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นได้บ้าง ซึ่งจะต้องใช้ความชำนาญหรือประสบการณ์ที่มีอยู่ ผนวกกับความรู้ในศาสตร์ด้านต่างๆ ช่วยแก้ไขปัญหา 3. ทดลองปฏิบัติ เป็นขั้นตอนที่ต่อจากการวิเคราะห์ปัญหา เพราะเมื่อวิเคราะห์ได้สาเหตุ วิธีการแก้ไขแล้ว ขั้นตอนนี้จะทดลองนำสิ่งที่วิเคราะห์ได้จากขั้นตอนที่ 2 มาทดลองปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เมื่อปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมในขั้นตอนนี้ อาจจะได้วิธีการที่หลากหลายจากการปฏิบัติ ซึ่งได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากัน 4. ค้นหาคำตอบด้วยความคิด เป็นขั้นตอนที่จะต้องสรุปว่าวิธีการใดที่ได้ทดลองปฏิบัติไปเป็นวิธีการที่ดีที่สุด คุ้มค่าที่สุด ใช้ระยะเวลาน้อยที่สุด เหมาะสมกับสถานการณ์มากที่สุด เป็นการหาข้อสรุป 5. นำไปใช้ในสถานการณ์จริง หลังจากที่ได้ทดลองทดสอบ และได้ข้อสรุปแล้วว่า สิ่งใดหรือข้อมูลใดเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในขั้นนี้จะนำไปทดลองใช้กับสถานการณ์จริงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการทดลองใช้งาน สิ่งที่ได้รับรู้มาว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด 6. ประเมินผล เป็นขั้นตอนสำหรับสรุปว่า สิ่งที่ได้คิดขึ้นมาจากข้อมูลต่างๆที่รวบรวมมานั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์จริงหรือไม่ อยู่ในระดับใด หากประเมินผลแล้วได้ผลดีก็แสดงให้เห็นได้ว่า ควรนำไปใช้ในกระบวนการคิดครั้งถัดไป หากประเมินผลแล้วเกิดปัญหาอาจต้องหาสาเหตุของปัญหา แล้วดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าวใหม่อีกครั้งหนึ่ง